ตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อชั้นในนะคะผ้าผ้านะคะ SBO สี่ศูนย์หนึ่ง หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นเสื้อชั้นในเหมือนเสื้อผู้ใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าเสื้อผู้ใหญ่เลยตัวนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเสื้อชั้นในรุ่นนี้นะคะกางให้ดูออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ลูกค้าดูค่ะ หน้าเต้าเป็นแบบนี้เลย เสื้อชั้นในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ฟองน้ำที่มาก็คือจะเป็นฟองน้ำบางๆนะ จะเป็นฟองน้ำนุ่มฟูบางๆแบบนี้นะคะ ฟองน้ำประมาณนี้นะ ตัวสายตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสายสายเย็บยานะคะ เป็นผ้าเน็ตอยู่ด้านในนะ ตรงนี้จะเป็นแบบผ้าเน็ตๆนะคะ ประมาณนี้เลย ตะขอนะคะ จะเป็นตะขอแบบนี้นะคะสองตะขอในไซส์เล็กสามตะขอในไซส์ใหญ่นะคะ ตัวสายลูกค้าจ๋าถอดไม่ได้นะคะ ตัวสายจะเป็นแบบนี้นะคะ ถอดไม่ได้นะ ตัวสายตรงนี้มาถอดไม่ได้นะคะ เป็นแบบนี้นะ อุ้ย ถอดถอดไม่ได้นะคะ ปรับสูงต่ำได้อย่างเดียวจากด้านหลังตัวนี้เลยนะคะ ทรงสวยสีสวยใครนะคะ ที่แบบว่าอยากซื้อเสื้อในให้คุณแม่นะคะ หรือซื้อให้คุณป้านะคะ ใส่สบายๆอยู่บ้านนะ หรือว่าไม่ก็ใส่เองก็ได้นะคะ ตัวนี้ใส่สบายๆอยู่บ้านได้นะ ทรงเสื้อชั้นในประมาณนี้ค่ะ สวยๆเลย ถ้าลูกค้าสนใจตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ ให้ดูด้านหน้าชัดๆอีกครั้งหนึ่ง ตัวด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ลูกค้าจ๋าตัวด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้เลย ทรงสวยนะคะ ให้ดูลายชัดๆนะคะ ลายเขาก็จะเป็นแบบนี้น่ารักน่ารัก ตัวลายน่ารักน่ารักนะคะ ให้ดูเล่นแสงด้วยนะ มีหลายสีให้เลือกนะรุ่นนี้ เป็นเสื้อชั้นในฟังก์ชันบรานะคะ ลูกค้าขาตัวนี้เลย กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ฟังก์ชันบรานะจ๊ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ